พระพุทธเจ้าตรัสว่าประชาชนส่วนใหญ่โอ้เดือดร้อนลำบากทุกข์ทรมาน นะ มีแต่นักการเมืองที่บริหารอยู่นั่นแหละนะ เขาสบายเขา อยู่ดีกินดีของเขา เขาก็บอกว่าโอ้ นะถ้าเลือกเขาเข้าไปเนี่ยนะประชาชนคนไทยจะอยู่ดีกินดีมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะเสร็จแล้วเป็นไงตอนนี้ ตกงานกันกว่า สี่แสน คน ตอนนี้นะประเทศคนไทยของเราตกงานกว่า สี่แสน คน นะนี่ระยะหนึ่งปีที่ผ่านมานี้ เป็นระยะที่รัฐบาลเพื่อไทยเข้ามาบริหารเพียงแค่ปีกว่าๆเท่านั้นเอง นะตกงานกว่า สี่แสน คน นะ จากที่ นะ รัฐบาล นะ บอกว่าตอนหาเสียงบอกว่าโอ้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะอย่างนี้เหรอตกงาน เนี่ยแล้วคนก็เชื่อว่าคุณทักษิณจะช่วยแก้ปัญหาได้โอ้จะพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองก็อยู่มาปีกว่าๆแล้วนะคุณทักษิณ คุณอุ๊งอิ๊งก็เหมือนกันก็เป็นลูกคุณทักษิณ ก็บริหารมาเนี่ยก็ร่วมกัน ทำการเมืองกันมา คุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งนี่ต่อกันมาในปีกว่าๆแล้วรัฐบาลเพื่อไทย ก็ ปรากฏว่าเพื่อคนไทยตกงานนะ เพื่อคนไทยตกงาน ส่วนพรรคเพื่อไทยหรือบริษัทเพื่อไทยก็อยู่ดีกินดีกันนะเขาก็ไปฉลองกันไปกินกันของเขานะอยู่ดีกินดีกันไปนะ เอ๊ะไม่รู้ใครอยู่ดีกินดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะ แต่ว่าคนไทยเนี่ยตกงานไปกว่าสี่แสนคนละ นะลำบากกันอยู่ตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นก่อนหาเสียงเนี่ยตอนตอนหาเสียงกับตอนทำจริงเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะ ตอนหาเสียงว่าคนไทยจะอยู่ดีกินดี นะ พลังงานจะลดลงทันที คนไทยอยู่ดีกินดีทันที อย่างนี้เป็นต้นนะ แต่แล้วผลเป็นยังไงอะนะมัน ค่าพลังงานก็แพงขึ้น ค่า อาหารการกินค่าข้าวของต่างๆแพงขึ้นหมดเลยนะแพงทั้งแผ่นดินนะ พรรคเพื่อไทยเขาก็อยู่ดีกินดีของเขาไม่รู้เขาเอาเงินมาจากไหนบ้างเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่แน่ๆซอฟต์พาวเวอร์นี่ก็ไม่รู้เงินไปอยู่กับใครกว่า ห้าพัน ล้านมันก็หายไปนะไม่เห็นมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างนี้เป็นต้นนะ หรืออื่นๆก็เถอะนะ หลายอย่าง นะ นี่ก็เป็นผลจากการบริหารปีกว่าๆของพรรคเพื่อไทย ก็ค่อนข้างชัดเจนพระพุทธเจ้าก็ตรัสในธรรมิกสูตรอยู่แล้วนะ ว่า ถ้าบริหารชาติบ้านเมืองโดยคนที่ไม่ไม่ดีเนี่ยนะมันจะเกิดเรื่องเดือดร้อนขึ้น นะแต่ถ้าบริหารโดยคนดีนั้นจะเกิดประโยชน์ขึ้น นะ และพระพุทธเจ้าก็ตรัสในโขมทุสสูตรว่าการบริหารบ้านเมืองที่ดีที่สุดนั้นผู้นำจะต้องลดโลภโกรธหลงนักการเมืองเนี่ยจะต้องลด กิเลสโลภโกรธหลงได้ นะจึงจะมีความซื่อสัตย์สุจริตอย่างแท้จริง นะแต่ถ้าลดกิเลสโลภโกรธหลงไม่ได้ก็ไม่มี นะไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตหรอก โลภมากๆก็จะนะ ทำชั่วได้ทุกอย่างแหละเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง นี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก นะลึกซึ้งมาก นะอาจารย์จะอ่านพระไตรปิฎกให้ฟังกันแล้วก็ค่อยวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ไป ว่า นะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะ ใครควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร หรือโดยเฉพาะผู้ที่เดือดร้อนนั่นแหละนะควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร นะกับสถานการณ์อย่างนี้ นะเพราะว่าโอ้โหสถานการณ์เนี่ยอาจารย์ดูแล้วเนี่ยหนักหนาสาหัสจริงๆ หนักหนาสาหัสจริงๆนะ สถานการณ์ประเทศไทยตอนนี้ก็เรียกว่า ประชาชนก็อ่วมอรไทยนะหนักหนาสาหัสข้าวยากหมากแพงตกงานกันทั่วหน้านะพลังงานแพงข้าวของแพง โอ้เดือดร้อนกันไปหมด ไม่มีวี่แววว่ารัฐบาลนี้จะแก้ปัญหาได้ และจะให้ประชาชนไทยมีเกียรติเงินมาแจกรัฐบาลจะเอาเงินมาแจก รออย่างเงี้ยนี่คือเกียรติศักดิ์ศรีของคนนะ เกียรติศักดิ์ศรีของคนนี่คือการ รอรัฐบาลเอาเงินมาแจกถ้ารัฐบาลไม่แจกเงินแล้วก็ไปไม่รอด นี่แหละคือการบริหารที่ประสบความสำเร็จ การบริหารที่ประสบความสำเร็จคือประชาชนยากจนข้นแค้นไปไม่รอดต้องรอเงินแจกเท่านั้น นี่เราเกียรติศักดิ์ศรีของคน มันไม่ใช่หรอกเกียรติศักดิ์ศรีที่แท้จริงของคนนั้นคนพึ่งตนเองได้ คนพึ่งตัวเองได้คนเกื้อกูลกันแบ่งปันกันได้ นี่คือเกียรติคือศักดิ์ศรี ไม่ใช่คนพึ่งตนเองไม่ได้บริหารยังไงปีกว่าๆแล้วต้องให้คนมารอแจกเงิน รอความหวังจากการแจกเงินเมื่อไหร่รัฐจะแจกเงินเมื่อไหร่รัฐจะแจกเงินแล้วนานๆถึงจะมีเงินมาแจกนะเงินแจกก็ไม่ใช่ใครหรอกนะเอาภาษีประชาชนมาแจก แล้วส่วนใหญ่ยืมนะไปยืม ยืมมาก่อนก็คือ ไปไปยืมเงินประชาชนนั่นแหละนะ เนี่ยไปยืมอาศัยว่าทำเพื่อประชาชนแท้ที่จริงก็คือเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ไปยืมเงินมา ยืมเงินของประชาชนมาแจกประชาชนและให้ประชาชนจ่ายดอกเบี้ย จริงๆประชาชนทำเองก็ได้หรอกนะไปยืมเงินมาแจก ไม่ต้องไปจ่ายดอกเบี้ยทำเองก็ได้หรอกไม่ต้องรอรัฐบาลรัฐบาลทำหน้าที่ได้แค่นี้ นะอย่างนี้เป็นต้น เกียรติศักดิ์ศรีของรัฐบาลก็คือทำให้คนตกงานมากมายแล้วคนก็ไม่มีเงินซื้อข้าวซื้อของและ นะข้าวยากหมากแพงนี่คือเกียรติศักดิ์ศรีของการบริหารนะ นะ เอ๊ะแต่ว่าเมื่อวานนี้วันที่เมื่อวานนี้เห็นที่สิบสองไปแถลงนโยบาย นะไม่ไม่ใช่แถลงท่านว่าจะแถลงผลงานว่างั้นนะ เอ๊ะจะแถลงผลงานนี่ปรากฏว่า ก็ไม่ค่อยจะมีผลงานอะไรแถลง นะแต่น่าจะแถลงบ้างว่ารัฐบาลของท่านนี่ทำให้ข้าวยากหมากแพงนี่คือผลงานของรัฐบาลนะตลอดปีกว่าๆนี่ข้าวยากหมากแพงพลังงานแพงนะคนตกงานกว่า สี่แสน คนนี่ก็เป็นผลงานของรัฐบาลชุดนี้เหมือนกัน นะอย่างนี้เป็นต้น นะ ยังมีปัญหาอื่นๆอีกเดี๋ยว อาจจะเจาะลึกว่าถ้าเราปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปโดยที่คนไทยไม่